สวัสดีจ้าพี่น้อง มาดูดอกไม้กันจ้ะ ที่พี่น้องถามมาว่ามันชื่ออะไร ไฮยาซิน พวงองุ่นจ้ะแต่มันก็มีชื่อของมันอีกเดี๋ยวฉันจะเขียนไว้ให้ใต้คลิปเนาะจ้ะเนาะ มีสี ขาวด้วยจ้ะนี่สองสีเนาะ นี่เขาเหี่ยวแล้วบานนานแล้วเนาะ ดอกไม้สีน้ำเงินจ้ะ เดี๋ยวเขียนชื่อ ภาษาเยอรมันแล้วก็ภาษาอังกฤษเนาะจ้ะ ไว้ให้เนาะจ้ะเนาะนี่มันบานนานแล้วจ้ะ เริ่มเหี่ยวแล้วเนาะ กำลังออกก็มี อากาศหนาวพี่น้องไม่รู้ว่ามันจะ รอดหรือเปล่าเนาะ เมื่อวานนี้หิมะตกวันนี้ก็หนาวจ้ะ เมื่อวานซื้อมะเขือเทศมามะเขือเทศไม่ได้เอาเข้าบ้านเอาไว้ในบ้านกระจก ตายเลยต้องซื้อใหม่จ้ะซื้อมา3ต้นเนาะ จ้ะ ดอกนี่ก็สวยจ้ะ แต่ว่าอยู่บ้านฉันมีนิดเดียวเนาะ ถ้ามันมีปลาใหญ่ๆอ่ะมันจะสวยพี่น้อง เนาะ นู่นทางนู้นก็มีนู่น แต่ว่านิดเดียว จ้ะ เนี่ย ใบเหมือนใบกระเทียมไหม เดี๋ยวเขียนชื่อให้จ้ะ เดี๋ยวเขียนชื่อไว้ให้เนาะ พวกนี้เดี๋ยวก็บานจ้ะสีชมพูกับสีม่วง ไม่ใช่กระเทียมด้วยจ้ะ หลายๆหน่อย มันจะออกช่วง เทศกาล เทศกาล อีสเตอร์จ้ะเนาะ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวหนาวเพราะเมื่อวานนี้หิมะตกดอกไม้เหี่ยวหมดพี่น้อง ดอกไม้ เหี่ยวหลายหลายอย่าง เนาะนี่มีสีดอกคิงนี่ ช่อเรียกเป็นช่อเนาะช่อเฮ้ย โอ้เรียกหา โอ้ยไอ้นี่ตั้มนะ นี่ดอกไอ้ ดอกบัวบกฝรั่งจ้ะ ยาลูกเรียก นู่นหลายอยู่พี่น้องเหลืองเต็ม เนาะ มีหลายอย่าง ไอ้นี่ตั้มไอ้นี่ตั้มนะ